คุณเฮเอเราครับนะอีกตัวนู่นรออยู่นู่นอย่าเพิ่งเอาลง เฮ้ยนั่นไงนั่นขาวๆนั่นน่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ปาดมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วอุ้ย
อาการมาดิ มาแล้วหมุนติ้วติ้วมาแล้วลูกมาจับหางแล้วโอ้ยอุ้ย
อุ้ยมาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว
มาแล้วครับ เดี๋ยวหันนะ
เฮ้ยมาแล้วครับ
ดูเอ้ย มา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 เอาอีกทีกึ๊บเอ้ย เอาดึง เราตกกันมานะครับวิธีเกี่ยวก็ง่ายๆครับนะมัดเบ็ด นะครับก็แค่3ทางแล้วก็เบ็ดเบอร์13นะครับ2ตาเวลาเราผมจะเกี่ยวแล้วนะครับเวลาเกี่ยวนะครับก็หงาย นะครับ เราก็ต้องสลับเบ็ดให้ตรงกลางมันหงายขึ้นนะครับเผื่อปลามันโฉบมามันจะได้ติดนะครับโอเคนะครับ ทำการปล่อยนะครับ เริ่มนะครับ เดี๋ยวอีก10 นาทีเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ลงมันเข้าไป เข้าฤดูการล่าแล้ว ปล่อยมันเข้าไป เกี่ยง วัดเบ็ดก่อนให้เบ็ดตัวนี้มาอยู่ตรงนี้พอดีครับ
นี่เหรอ
ใช่กะดี หลุดครับหลุด อุบิเหตุเนาะ
Accident
ไม่ตัวนี้ปล่อย ครับปล่อย ครับ ครับคีบนี่ตัวนี้สุด ใช่ โอเค ไป ไม่เป็นไรตัวไหนหลุดก็ปล่อยไป ติดตามกันต่อครับข้างหน้าก็หลุดข้างหลังก็หลุดบ้า ลงไหม ลงไหม เอาใหม่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ลุ้นกันต่อครับ หย่อนไปหน่อยเองซัดเลย
เล็กเล้งหรือเปล่า
เป็นไอ้หวายไอ้หวายไหวไหมครับหวาย
<laughs> เลี้ยงก็เอา
ไอ้แน่นะหวายอร่อยทะเลครับ
ไหวอ่ะ
มา
ใหญ่อ่ะไม่ใช่ปลาสายแดงตัวใหญ่ด้วยนะ
จะหวายน่าจะหวายครับ โอ้
ว่าแล้วเชื้อปลามันเยอะ
เหยื่อใหญ่
นะครับทริปแรกของเรามาลุ้นกัน แต่ถึงไงเนี่ยไว้ชวนเฮเอเราครับนะอีกตัวนู่นรออยู่นู่นอย่าเพิ่งเอาลง เฮ้ยนั่นไงนั่นขาวๆนั่นน่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ปาดมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วอุ้ย
อาจารย์มาดิ มาแล้วหมุนติ้วติ้วมาแล้วลูกมาจับหางแล้วโอ้ยอุ้ย
อุ้ยมาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว
มาแล้วครับ เดี๋ยวหันนะ
เฮ้ยมาแล้วครับ
ดูเอ้ย มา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 เอาอีกทีกึ๊บเอ้ย เอาดึงเองดึงเองจับหางเฮ้ย เดี๋ยวผมชักตะขอก่อนจับดีนะเฮียนะ
อะไร
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
ฮะ
มันโฉบไงมัน
โอ้ ติดปล่อยคามือเลยดูมือไหม้เลยครับ เอากล้องมาถ่ายรูปแคปรูปไว้ดิ
สุดยอดครับ
อุ้ยอุ้ยไปยังไม่ตายเดี๋ยว
จับเดี๋ยวสะบัด